สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับห้องเรียนภาษาอังกฤษอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครูบุศยรินทร์ วรวัฒนากุลนะคะ หรือคุณครูแจงนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษมาฝากนะคะ วันนี้จะเรียนเรื่องอะไรไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง comparisons of adjectives นะคะ คืออะไรทราบไหมเอ่ย นักเรียนลองดูรูปภาพประกอบนะคะ comparison นะคะก็คือการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์นะคะนะ ทีนี้มาดู การเปรียบเทียบคำคุณศัพท์นะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ที่ไปแสดงคุณภาพของนาม เพื่อจะบอกให้รู้ว่านามนั้นมีลักษณะเท่าเทียมกันหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นนะคะคำคุณศัพท์ดูจากรูปภาพแล้วจะเห็นของขวัญ2ชิ้นนะคะ ชิ้นหนึ่งมีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ อีกชิ้นหนึ่งมีขนาดเล็ก ก็จะมีคำศัพท์มาให้นักเรียนเป็นคำที่นักเรียนคุ้นเคยอยู่แล้ว คำแรกคำว่าใหญ่ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ big ใช่แล้วค่ะ big แปลว่าใหญ่ เห็นไหมว่าของขวัญกล่องใหญ่เลย ต่อไปทางขวามือนะคะ small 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 ที่แปลว่าเล็ก อันนี้แหละเขาเรียกว่าการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ก็คือ big small นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่1นะคะ ต่อไปจะบอกเป็นลักษณะของหุ่นของคนนะ ก็จะมีอ้วนกับผอมภาษาอังกฤษคำว่าอ้วนและผอมนักเรียนทราบไหมคะว่าคือคำว่าอะไรใครตอบได้ตอบมาดังๆนะคะ อ้วนก็คือ fat thin ก็คือผอมนะคะ อันนี้ก็คือการบ่งบอกของคำนามนะคะว่าเป็นยังไง คนหนึ่งอ้วน คนหนึ่งผอมค่ะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปค่ะ ช้ากับเร็ว อันนี้เป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ อย่างเช่น เดินช้า คนหนึ่งเร็วเหลือเกินใช่ไหมคะคำว่าช้าว่าไงคะ ช้าภาษาอังกฤษ slow และเร็วก็คือ fast นะคะ อันนี้คือคำศัพท์เกี่ยวกับคำคุณศัพท์ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับความรู้สึกและเป็นการบ่งบอกความรู้สึกนะคะ ก็คือมีความสุขและเศร้า คำว่ามีความสุขคืออะไรคะ ก็คือ happy กับ sad ใช่ไหมคะ นะ อันนี้คือการเปรียบเทียบนะคะ ต่อไป มีการเปรียบเทียบแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีการเปรียบเทียบที่แสดงถึงความเท่าเทียมกัน เช่น เราจะใช้ as เนี่ยค่ะ สีแดงๆเนาะ as dot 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 as ในการเปรียบเทียบแสดงความเท่าเทียมกัน เช่น อย่างเช่นรูปภาพแรกนะคะ จะเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมสองคนนี้เป็นไงคะ ส่วนสูงเขาเท่ากันเลยเนาะ มันต้องมีอยู่แล้วแหละที่ว่าเราอยู่ห้องเดียวกันหรือว่าเพื่อนใกล้เคียงกันที่ส่วนสูงเท่ากันใช่ไหมคะ เราก็จะใช้คำว่า as tall as นะคะ ก็คือสูงเท่ากัน ต่อไปขวามือค่ะ อ้วนใช่ไหมคะ อ้วนเท่ากันจะใช้ยังไง as fat as นะคะ อันนี้คืออ้วนเท่ากัน ตัวอย่างต่อไปค่ะ กระเป๋าใบนี้มีขนาดใหญ่เท่ากันก็คือ as big as นะคะ ความยาวของไม้บรรทัดเท่ากันใช่ไหมคะ 30 เซนเนาะ ก็คือ as long as นะคะ เราจะใช้ as dot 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 as ในการเปรียบเทียบแสดงความเท่าเทียมกัน เช่น as heavy as ก็คือหนักเท่ากันเนาะ ต่อไป as dirty as สกปรกเท่ากัน ทีนี้มาดูรูปประโยคนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ การเปรียบเทียบขั้นเท่ากันหรือ positive degree นะคะ ดูจากรูปภาพนะคะ There are two boys นะคะ นี่มี2คน คนแรกชื่ออดัม คนที่2ชื่ออเล็กซ์นะคะ นักเรียนสังเกตนะ คนทางซ้ายมือคืออดัม คนทางขวามือคืออเล็กซ์ประโยค เราจะบอกว่า2คนเนี้ยเขาสูงเท่ากันจะพูดว่ายังไง บอกไปแล้วว่าใช้ as dot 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 as นะคะดูรูปประโยคอ่านพร้อมๆกันค่ะ Adam is as tall as Alex อีกรอบหนึ่งเนาะ Adam is as tall as Alex ก็แปลว่าอดัมสูงเท่ากันกับอเล็กซ์นะคะ นี่คือรูปประโยคตัวอย่างนะคะ ทีนี้เมื่อกี้เป็นขั้นเท่ากันใช่ไหมคะ สูงเท่ากัน แต่ต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่า คำว่าขั้นกว่าคือไม่เท่ากันเนาะ comparative degree แสดงในรูปคำคุณศัพท์ขั้นกว่า รูปแบบก็จะบวกกับคำว่า than นะคะ เช่นดูรูปภาพค่ะ เจน เขาพูดถึงส่วนสูงเนาะ เห็นไหมคะ เจนสูงเท่าไหร่ นักเรียนดูสิ 130 เซนใช่ไหมคะ นี่เจนเขาสูง 130 เซน ต่อไป แอน แอนสูงเท่าไหร่คะ สูง 160 ใช่ไหม ทีนี้เป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่า ก็ต้องมีการพูดถึงสูงกว่าใช่ไหมคะ อ่ะ แต่งประโยคสิ แอนสูงกว่าเจน แอนเนี่ยสูง 160 แอนสูงกว่าเจนจะพูดว่าไงคะ ดูตามรูปแบบค่ะ Ann is taller than Jane อีกรอบค่ะ Ann is taller than Jane ก็คือจาก tall ขั้นกว่าค่ะ เติม er เนาะ ก็เป็น แอนสูงกว่าเจน ให้สังเกตตัวเข้มๆนะคะ ทีนี้มาดูข้อ 2 การเปรียบเทียบขั้นสูงสุด เมื่อกี้ขั้นกว่า สูงกว่า วิ่งเร็วกว่า อ้วนกว่า อันนี้เขาเรียกว่าขั้นกว่าใช่ไหมคะ แต่ข้อนี้ก็คือการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดก็คือ superlative degree ก็คือรูปแบบนะคะ ดูตัวสีแดงๆเนาะ the ตามด้วยคำคุณศัพท์ขั้นสูงสุดตามด้วยคำนาม เช่น ดูจากรูปภาพนะ Joe is the tallest boy in our class.
Joe is the tallest boy in our class. โจเป็นเด็กผู้ชายที่สูงที่สุดในชั้น ให้สังเกตตัวเข้มๆค่ะ ถ้าเป็นขั้นสูงสุดจะมีคำว่า the นะคะ Joe is the ขั้นสูงสุดจากคำว่าสูง tall ใช่ไหมเมื่อกี้ taller ต่อไปขั้นสูงสุดคือ tallest boy ก็คือคำนามใช่ไหมคะ โจเป็นเด็กผู้ชายที่สูงที่สุดในชั้นเรียน อันนี้เป็นขั้นสูงสุดเนาะ ก็จะมี 3 ขั้น เท่าเทียมกัน ขั้นกว่า แล้วก็ขั้นสูงสุดนะคะ นี่คือตัวอย่าง ทีนี้มาดูรูปภาพเนาะ ดูภาพให้เห็นชัดเจนนะคะ ก็มี 3 คน 3 สาวเนาะ คนแรกชื่อแอน เห็นไหมแอน คนที่2เจน คนสุดท้ายชื่อเอมมา ให้สังเกตเขาพูดถึง beautiful beautiful แปลว่าอะไรคะ แปลว่าสวยใช่ไหม เขาจะให้เปรียบเทียบว่า 3 คนนี้ใครสวย ใครสวยกว่าคนไหน แล้วก็ใครสวยที่สุดเนาะ อ่ะ and beautiful แปลว่าสวย แต่ถ้าเจนนี่ more beautiful สวยกว่า และสุดท้าย Emma the most beautiful Emma นี่สวยที่สุดนะคะ ทีนี้มาดูรูปประโยค จะแต่งประโยคยังไงให้สังเกตนะคะ อ่ะ ถ้าเขาจะบอกว่าเจนสวยกว่าแอนจะแต่งประโยคยังไง จริงไหมเจนคนที่สองสวยกว่าคนที่หนึ่งไหมคะ ใช่ไหมแต่งประโยคดังนี้ค่ะดูตามคุณครูนะคะ อ่านพร้อมกัน Jane is more beautiful than Anne. Jane is more beautiful than Anne. สังเกตตัวสีแดงเข้มๆนะคะ Jane verb to be ใช้ is เนาะ Jane สวยกว่า Anne นะ อันนี้เป็นขั้นกว่า เปรียบเทียบขั้นกว่านะคะ ถ้าขั้นสูงสุดล่ะ บอกไปแล้วต้องมีคำว่า the ใช่ไหมคะ ใครสวยสุดใน 3 คนนี้ Anne Jane หรือ Emma คะ เอมม่าเป็นคนสวยสุดนะ จะพูดว่ายังไง ดูรูปประโยคค่ะ Emma is the most beautiful. Emma is the most beautiful มีคำว่า the most most แปลว่าที่สุดเลย เอมม่าสวยที่สุดนะคะ โอเค อันนี้เป็นการขั้นสูงสุดเนาะ ต่อไปค่ะ มาดูเด็กผู้ชาย 3 คน คนแรก number one Steve ชื่อ Steve เนาะ ต่อไปคนที่ 2 ชื่อ John คนสุดท้ายชื่อ Tony ให้สังเกตสิ เขาน่าจะเปรียบเทียบเรื่องอะไรคะ เรื่องส่วนสูงเห็นไหม สตีฟเนี่ยจะตัวเตี้ยที่สุดเลย จอห์นเนี่ยอยู่ระดับกลางและโทนี่สูงที่สุด ทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียนดูประโยคค่ะ ในรูปภาพใครสูงสุดนะโทนี่ใช่ไหมคะ คนที่ 3 โทนี่สูงที่สุด ลองแต่งประโยคซิว่าโทนี่เป็นคนที่สูงที่สุดจะแต่งยังไงตามด้วยชื่อคนแรกค่ะ โทนี่ ตามด้วย verb to be is เนาะ Tony is the tallest. Tony is the tallest. โทนี่สูงที่สุดนะคะ ต่อไปมีสูงที่สุดแล้วก็ต้องมีเตี้ยที่สุดใช่ไหมพูดถึงใครคะ คนไหนเตี้ยสุด สตีฟ จอห์น หรือโทนี่สตีฟเนาะแต่งประโยคค่ะ สตีฟเตี้ยที่สุดจะพูดว่าไง ก็เป็น Steve is the shortest สังเกตคำว่า the ถ้ามีคำว่าที่สุดจะต้องมี the นำหน้าเสมอนะคะ ไม่ว่าจะสูงสุดเตี้ยสุดหรืออะไรก็ตาม ก็เป็น Steve is the shortest สังเกตคำว่า short short แปลว่าเตี้ย แต่ถ้าที่สุดเติม est นะคะ ต่อไปทีนี้เราจะมาดูหลักการเติมนะคะ หลักการเติมกฎการเติม er หรือ est er คือขั้นกว่า est คือขั้นสูงสุดจำดีๆนะ er คือขั้นกว่า สูงกว่า แข็งแรงกว่า สวยกว่า ดีกว่า น่ารักกว่า เติม er แต่ถ้า est นี่คือขั้นสูงสุดนะคะอ่ะข้อ 1 คำที่มีสระเสียงสั้นตัวเดียว เสียงสั้นตัวเดียว สะกดตัวเดียว คุณสมบัติครบ 2 ข้อนี้ให้เติมตัวสะกดอีกตัวเข้าไป แล้วเติม er นะ ดูนะคะ ตัวอย่างค่ะ เช่นคำว่า sad sad แปลว่าอะไรคะ เศร้า ใช่ไหมอาการเศร้า มีตัวอะไรสะกดบ้างคะ S A D sad ที่แปลว่าเศร้า เขาบอกว่าถ้ามีเสียงสั้น sad เสียงสั้นเนาะ ตัวสะกดตัวเดียว เห็นไหม มี d s a d ให้เติมตัวสะกดอีกตัวก็เป็น sad เติม d อีกตัว เติม er ก็เป็น sadder เศร้า sadder ก็คือเศร้ากว่า ส่วนขั้นสูงสุดให้เติมอะไรคะ ตัวสะกดตัวหนึ่งก็คือตัว d แล้วเติม est เป็น saddest นะคะ เห็นไหม ถ้าตรงตามกฎข้อนี้ให้ทำตามนี้นะคะ ต่อไป อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเช่นกัน อันนี้จะง่าย จะเห็นภาพชัดเจนคำว่าใหญ่ภาษาอังกฤษนักเรียนทราบอยู่แล้วคำว่าใหญ่ว่าไงคะ big ใช่ไหม เขาบอกว่าคำที่มีสระเสียงสั้นตัวเดียว big อันนี้คือสั้นไหมเสียงสั้นเนาะ มีตัวสะกดตัวเดียวก็คือตัว G ใช่ไหมคะ B เป็นพยัญชนะ เป็นI เป็นสระใช่ไหมคะ G เป็นตัวสะกดเนาะ ทีนี้เขาให้ทำยังไง ถ้าเป็นกฎการเติม big ใหญ่ ถ้าใหญ่กว่าให้ทำยังไงคะ ก็คือเติมตัวสุดท้ายลงไปคือตัว G B I G เติม G อีกตัวแล้วก็เติม er เป็น bigger bigger แปลว่าใหญ่กว่า แต่ถ้าใหญ่ที่สุดล่ะ ก็เป็น biggest โดยการเติม G ก่อน แล้วเติม est ใช่ไหมคะ big bigger biggest อันนี้คือกฎข้อ 1 นะ อันนี้เป็นตัวอย่างอีกคำหนึ่งค่ะ fat fat ที่แปลว่าอ้วนใช่ไหมคะ fat เสียงสั้น แล้วมีตัวสะกดตัวเดียวคือตัว t ใช่ไหมคะ ให้เติมตัวสะกดอีกตัวคือตัว t เป็น fat t แล้วถึงเติม er เป็น fatter fatter คืออ้วนกว่า ถ้าอ้วนที่สุดก็เติม t อีกตัวแล้วเติม est เป็น fattest fat fatter fattest นะ ต่อไป ทีนี้กฎข้อที่ 2 ต้องจำนะคะต้องจำและจดด้วยนะ ข้อ 2 คำลงท้ายด้วย y ให้ตัด y ออกจำดีๆ คุณครูเน้นตัวสีแดงให้แล้ว คำที่ลงท้ายด้วย y ให้ตัด y ออกแล้วเติม ier หรือ iest ขั้นกว่าตัวนี้นะคะ แต่ถ้าขั้นสูงสุดคือตัวนี้เช่นคำว่า funny funny คือตลกใช่ไหมคะรู้สึกตลก funny นะคะแปลว่าตลก ถ้าเป็นขั้นกว่า funnier ให้ตัด y เห็นไหม y หายไปแล้ว เอา i มาใส่แทนแล้วค่อยเติม er เป็น funnier ก็คือตลกกว่า ถ้าตลกที่สุดก็เป็น funniest f u n n i e s t จำดีๆ ถ้ามี y ตัด y ออก เติม i แล้วถึงเติมคำขั้นกว่า er หรือ est นะคะ อันนี้เป็นกฎข้อ 2 นะ ตัวอย่างที่ 2 ของการมี y นะคะ dirty dirty แปลว่าสกปรกเห็นไหม ให้ตัด y ออก สกปรกกว่าก็คือ dirtier เอา y ออกแล้วเติม i ถึงค่อยเติม er สกปรกที่สุด dirtiest เอา y ออก เติม i แล้วก็เติม est นะคะจำดีๆนะ ต่อไปกฎข้อที่ 3 คำสั้นหนึ่งพยางค์นอกเหนือจากข้อ 1 ให้เติม er est ได้เลยนะคะ เช่นคำว่า fast ก็เติม er เป็น faster แล้วก็ fastest fast แปลว่าเร็ว faster เร็วกว่า fastest เร็วที่สุด อันนี้คือเติมได้เลยข้อ 3 เช่นเดียวกันค่ะ short แปลว่าสั้นเนาะ แปลว่าเตี้ยก็ได้ shorter เตี้ยกว่า shortest เตี้ยที่สุด อันนี้คือกฎอันนี้คือเติมไปเลย ถ้าเตี้ยกว่าก็เติม er ถ้าเตี้ยที่สุดก็เติม est เติมได้เลยไม่มีข้อยกเว้นนะคะ ต่อไปอันนี้ดินสอ short shorter shortest เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน old old แปลว่าแก่เนาะ old older แก่กว่า oldest แก่ที่สุดนะคะ อันนี้คือขั้นปกติ ขั้นกว่าและขั้นสูงสุดนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ strong stronger strongest แข็งแรง แข็งแรงกว่า แข็งแรงที่สุด อันนี้เติมได้เลย ไม่ยาก แต่ข้อ 4 นั่นแหละ กฎข้อ 4 นักเรียนต้องจำนะคะ เพราะมันเป็นกฎที่นักเรียนจะค่อนข้างยากหน่อยนะคะ ต่อไปนี้จะไม่มีการเติม er est แต่เราจะใช้คำว่า more และ the most มาช่วยจำดีๆนะคะอ่ะข้อ 4 อ่านไปพร้อมๆกันค่ะ คำสองพยางค์ที่ลงท้ายด้วย ed ful ing L E S S ที่อ่านว่า full ing less ให้เติม more และ the most ข้างหน้านะคะ ขั้นปกติขั้นกว่าและขั้นที่สุดนะคะอ่ะคำแรกอ่านพร้อมกันค่ะ worry worry ก็เป็นแปลว่าเป็นกังวล ถ้าเป็นกังวลมากกว่าก็เป็น more worry เติม more ข้างหน้า ถ้าเป็นกังวลที่สุดก็เติมอะไรคะ the most worry นะจำดีๆนะคะ ต่อไปคำที่สองออกเสียงพร้อมกันค่ะ helpful helpful แปลว่าชอบช่วยเหลือ ถ้าขั้นกว่าก็คือชอบช่วยเหลือกว่าให้เติมคำว่า more ออกเสียงพร้อมกันค่ะ more helpful ชอบช่วยเหลือกว่า ต่อไปชอบช่วยเหลือที่สุด ถ้ามีคำว่าที่สุดนี่คือ the มาเลยค่ะ the most อ่ะเสียงพร้อมกัน the most helpful คือชอบช่วยเหลือที่สุด อ่ะต่อไปคำที่ 3 boring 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 แปลว่าน่าเบื่อใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่น่าเบื่อเนาะ boring แปลว่าน่าเบื่อ ถ้าน่าเบื่อกว่าจะใช้คำว่า more เห็นไหม more boring แต่ถ้าน่าเบื่อที่สุดก็คือ the most boring เริ่มจำได้แล้วใช่ไหมคะคำสุดท้ายค่ะ useless useless แปลว่าไร้ประโยชน์ ก็คือถ้าขั้นกว่าคือ more useless และขั้นสูงสุดคือ the most useless สังเกตคำศัพท์เห็นไหมลงท้ายด้วย ed ful ing less ตามกำหนดเลย จะใช้ more กับ the most มาช่วยในการบอกขั้นกว่าและขั้นสูงสุดนะคะ ต่อไปข้อ 5 คำที่มี 3 พยางค์ขึ้นไปก็เช่นเดียวกันนะคะ ใช้ more กับ the most มาช่วย เช่นคำแรกขั้นปกติออกเสียงพร้อมกันลูก important important แปลว่าสำคัญ ถ้าสำคัญกว่าให้อะไรมาช่วยนะ ใช่แล้ว more more important สำคัญกว่า แต่ถ้าสำคัญที่สุดมีคำว่า the most important ใช่แล้ว ต่อไปคำว่าแพงภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ยปประถมต้องรู้แล้วนะ expensive ค่ะ แพง ถ้าแพงกว่า more expensive แต่ถ้าแพงที่สุดก็คือ the most expensive เห็นไหมเริ่มจำได้แล้วคำต่อไปค่ะสามพยางค์ค่ะ dangerous อันตราย ถ้าอันตรายกว่าก็คือ more dangerous อันตรายที่สุดเลย the most dangerous คำสุดท้ายค่ะ ที่เป็นคำตัวอย่างเนาะ difficult difficult แปลว่ายาก ถ้ายากกว่าเอา more มาไว้ข้างหน้าค่ะ more difficult สุดท้ายยากที่สุดก็คือ the most difficult อันนี้คือกฎ 5 ข้อที่ต้องจำนะคะ อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่าง look at the picture มีไอศครีมมาให้นักเรียนด้วยตั้ง 3 ถ้วยนะคะ ถ้วยแรกราคาเท่าไหร่นะ How much is it? ถ้วยแรก 49 บาท 49 บาทเนาะ ตรงกลางค่ะ ไอศครีม 69 บาท 69 บาท และสุดท้าย 99 บาท 99 บาท รู้จักรูปภาพแล้ว ไอศครีมอันไหนน่าทานที่สุดเลย น่าจะเป็นอันนี้เนาะ เพราะว่าให้เยอะที่สุดเลย แต่ราคาเป็นยังไง แพงที่สุด อันแรก 49 อันที่ 2 69 อันที่ 3 99 นักเรียนก็ดูสิคะ เห็นไหม expensive แปลว่าแพง ถ้าแพงกว่าเอาอะไรมาช่วยนะคะ more expensive แต่ถ้าแพงที่สุดเลย 99 ก็เป็น the most expensive นั่นแหละนะคะดูตัวอย่างเนาะคำต่อไปข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 จะเป็นข้อยกเว้นเนาะ ภาษาอังกฤษมันจะมีข้อยกเว้นที่ต้องจำเองนะคะ คำเหล่านี้เป็นข้อยกเว้นพิเศษไม่อยู่ในกฎเกณฑ์คือ จะเปลี่ยนรูปไปเลย ความหมายเดียวกันแต่เขียนไม่เหมือนกัน ทุกข้อมันจะมีเขียนเหมือนกันใช่ไหม แต่ข้อ 6 เนี่ยจำเลย เช่นคำแรกขั้นปกติ ออกเสียงค่ะ good good แปลว่าดีใช่ไหม very good ใช่ไหมดีใช่ไหมคะ ดี นักเรียนรู้จัก แต่ถ้าเราบอกว่าดีกว่า จะเปลี่ยนคำไปเลยนะคะ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ better better ถ้าดีที่สุดล่ะ ดีที่สุดคือ the best the best นี่เห็นไหมกฎข้อ 6 นี่ยากสุดเลยบอกเลย แต่ถ้าจำได้แป๊บเดียวไม่ยากเกินไปนะคะ good better the best นี่คือความหมายไปในทางเดียวกัน ดี ดีกว่า ดีที่สุด ต่อไปมีคำว่าดีแล้ว ต่อไปคำว่าเลวนะคะ ออกเสียงพร้อมกัน bad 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 แปลว่าแย่ แปลว่าเลวเนาะ ต่อไปขั้นกว่า เปลี่ยนรูปเลยนะ worse worse ถ้าเลวที่สุด แย่ที่สุดก็คือ the worst the worst เห็นไหม เปลี่ยนรูปไปเลยค่ะ อีกรอบหนึ่ง bad worse the worst เลว เลวกว่า เลวที่สุด ต่อไปคำที่ 3 ค่ะ อ่านพร้อมกัน far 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 แปลว่าไกล ใช่ไหมคะ ไกล ถ้าบอกว่าไกลกว่าล่ะ farther farther นะคะ ต่อไปไกลที่สุด farthest the farthest มี the มาช่วยทุกครั้งขั้นสูงสุดค่ะ ต่อไปคำที่ 4 little ออกเสียงพร้อมกันค่ะ little little แปลว่าเล็ก ถ้าขั้นกว่าเล็กกว่าก็คือ less less เล็กที่สุด the least the least นะคะคำสุดท้าย แปลว่ามาก many many มากกว่า more more และมากที่สุด the most the most นะคะ ครูจะบอกไว้เลยว่ากฎข้อ 6 เนี้ย นักเรียนต้องใช้ความจำเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนรูปไปเลย ขั้นปกติ ขั้นกว่า และขั้นสูงสุดนะคะ ต้องจำท่องบ่อยๆนะคะทีนี้มาดูตัวอย่างเห็นไหม บอกไปแล้วว่าคำว่าดีเนี่ย ดีเนี่ยมันเยอะมากเลยเนี่ย good เห็นไหม ต่อไปคำที่สองดีกว่า better และคำสุดท้ายดีที่สุดคือ the best นะ นักเรียนน่าจะได้ยินคำศัพท์เหล่านี้มานะคะ อันนี้คือต้องจำนะ ต่อไปมาดู exercise ดีกว่า exercise นะคะ แบบฝึกหัดดูสิว่าวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำอะไร อ่ะ exercise แบบฝึกหัดทบทวน ดูจากรูปภาพและพูดถึงอะไรคะพูดถึงยานพาหนะใช่ไหม เป็นรูปอะไรมั่ง อ่ะ รูปแรกดูพร้อมกัน ใครอ่านคำศัพท์ได้อ่านดังๆ คำแรกค่ะ Look at the picture number one อันแรกค่ะ B I C Y C L E ออกเสียงพร้อมกัน bicycle bicycle คืออะไรคะ จักรยาน ดูราคาให้ราคามาด้วยค่ะ จักรยาน เท่าไหร่นะ How much is it? ราคาเท่าไหร่คะ 1,999 บาท 1,999 บาท ใช่ไหมคะ ต่อไป look at picture number two motorbike motorbike มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ How much is it? โอ้ ราคาน่าจะแพงเลยเนาะ 150,000 บาท 150,000 บาท ก็คือ 150,000 บาท ใช่ไหมคะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะ car car รถยนต์ใช่ไหมคะ 700,000 บาท 700,000 บาทเลยอ่ะ เปรียบเทียบราคาเนาะ จักรยานคันหนึ่งราคา 1,999 บาท มอเตอร์ไซค์ 150,000 บาท และรถยนต์ 700,000 บาท อ้าวคำถามค่ะ เขาบอกว่า Which is the most expensive? Which is the most expensive? คำว่า the most expensive นักเรียนต้องดูก่อนว่าเขาถามอะไร Which ก็คืออันไหนหรือคันไหนคะ คันไหนที่มีราคาแพงที่สุด อ้าว ลองตอบสิคะ จะตอบได้ไหมนะให้เวลานะคะ อ้าว ลองตอบสิ คำตอบคือใครตอบได้คะ คำตอบคืออะไรคะ The car is the most expensive นะคะ โอ้โห เสียงตกใจ ถามว่าอันไหนที่ราคาแพงที่สุดให้สังเกตคำว่า the most expensive ดูจากรูปภาพก็คือ car เวลาตอบตอบเต็มประโยคค่ะ The car is the most expensive นะข้อ 1 ถูกต้องได้อุปกรณ์มาจากคุณครูคณิตศาสตร์นะคะ ต่อไปนะเขามีรูปภาพมาประกอบค่ะ There are three girls นะคะ มี 3 คน คนแรก Lisa คนที่ 2 Ann คนที่ 3 Nancy เขาให้ข้อมูลมา 2 อย่าง height height คืออะไร ส่วนสูงนะคะ และ weight ก็คือน้ำหนัก เขาให้ข้อมูลมา ลิซ่าสูง 178 หนัก 56 แอนสูง 159 หนัก 78 และ Nancy สูง 165 หนัก 49 อ่ะให้เวลาจดจำ ดูจากรูปภาพแล้วเนาะ นักเรียนว่าใครสูงสุดเอาคุณครูถามก่อน ลิซ่า แอน หรือแนนซี่คะ ความสูงนี้ดูตรงนี้ค่ะนะลิซ่าสูงสุดใช่ไหมตามมาด้วยแนนซี่ แล้วก็แอนใช่ไหมคะ ใครหนักสุดในที่นี้ แอนหนักสุด ลิซ่า แล้วก็แนนซี่ใช่ไหมคะ อ้าว ทีนี้มาดูคำถาม คำถามนะ Number two who is the taller than Ann? Who is taller than Ann? Taller แปลว่าสูงกว่าใช่ไหมขั้นกว่าเติม er เนาะคุณครูถามว่าใครสูงกว่าแอนเอากลับไปดูรูปภาพค่ะ ใครสูงกว่าแอนคะนี่ ใครสูงกว่าแอนดูสิคำตอบคืออะไรนะคำตอบคือนะคุณครูมีแปลให้ด้วย ใครสูงกว่าแอนคำตอบคือ Lisa and Nancy สองคนเลย Lisa and Nancy are taller than อ่ะข้อนี้ใครถูกคะถูกต้องค่ะ Lisa กับ Nancy สูงกว่าแอนจริงไหมใช่ ต่อไปข้อ 3 Who is the tallest? มีคำว่า the tallest ขั้นสูงสุด tallest คือคำถามคือ ใครสูงที่สุดจำได้หรือเปล่าจำได้ไหมคะ ใครสูงที่สุด คนที่สูงที่สุดคือใครอ่ะกลับไปดู ใครสูงที่สุดคะคำตอบคือ Lisa is the tallest นะคะ ลิซ่าสูงที่สุด ถูกต้อง อ่ะ อีก 2 ข้อสุดท้ายช่วยกันตอบนะ เวลาตอบตอบให้เป็นประโยคจะได้ฝึกฝนตัวเองได้ ข้อ 4 ค่ะ number four Who is fatter than Lisa? Who is fatter than Lisa? แปลว่าอะไรนะ fatter ใครอ้วนกว่าลิซ่า ใครอ้วนกว่าลิซ่า อ่ะคุณครูจะให้ไปดู ใครอ้วนกว่าลิซ่านะ ใครอ้วนกว่าลิซ่าคะ ลิซ่าหนัก 56 ใครอ้วนกว่าลิซ่าคะ อ่ะดูสิเห็นแป๊บเดียวแล้วคำตอบคือ ใครอ้วนกว่าลิซ่าคะคำตอบข้อ 4 คือ Ann ถูกต้อง Ann is fatter than Lisa. Ann อ้วนกว่าลิซ่า และข้อสุดท้ายค่ะ Who is the thinnest? Who is the thinnest? Thinnest thin แปลว่าผอม ถ้ามี est ก็คือขั้นสูงสุด ใครผอมที่สุด อ้าว จำได้ไหมเอ่ย ใครผอมที่สุด จำไม่ได้ครูจะกลับไปดูรูปภาพให้นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วขอให้ตอบดังๆ ใครผอมที่สุด อ้าว มีลิซ่า มีแอน มีแอนแนนซี่ ดูที่ weight น้ำหนักค่ะ รู้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ลองตอบให้เป็นประโยคเต็มๆให้ครูหน่อย คำตอบคือ ใครผอมที่สุด Nancy is the thinnest ถูกต้องค่ะ โอเค เก่งมาก เป็นยังไงคะวันนี้ Good luck นะ ตอบให้ถูกแปลประโยคด้วยนะคะ คนเก่งนะ การที่จะทำภาษาอังกฤษให้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าพูดอย่างเดียว ต้องฝึกเขียน ฝึกท่องนะคะ โดยเฉพาะคำศัพท์นี่สำคัญ เราต้องสะกดได้ด้วย เวลาเราไปทำข้อสอบนะคะ เราจะได้สามารถแปลได้นะคะ วันนี้คุณครูสอนเรื่อง comparison adjective ใช่ไหมคะ เป็นการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์นะคะ วันนี้ก็ได้ลองทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะ ถ้าใครยังอยากจะทบทวนอีกรอบเพื่อให้เข้าใจถ่องแท้นะคะ กลับไปดูได้เสมอแล้วลองทำแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย